ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ และกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง BasicCom Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดีต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BasicCom Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับ เรื่องวิธีการแก้มือถือเครื่องร้อนนะครับ แบตหมดไวนะครับ แก้ไขง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ ก็เป็นปัญหาคลาสสิกนะครับสำหรับคนที่ใช้มือถือกันเลยนะครับ การที่มือถือเราเครื่องร้อนบ่อยนะครับทำให้แบตเตอรี่ของมือถือเราเสื่อมไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีแรกกันเลยนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ จะช่วยให้มือถือเราไม่ร้อนนะครับ และร้อนน้อยหรือร้อนน้อยลงนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับก็คือวิธีการปรับแสงนะครับในมือถือนะครับ ก็ให้เราไปที่นี่ครับ ตั้งค่านะครับ การตั้งค่านะครับ ของผมเป็น Samsung Galaxy นะครับ บางยี่ห้อก็จะต่างกันนิดหน่อยสำหรับฟังก์ชันนะครับ แต่ไม่ต่างกันเยอะนะครับ ก็คลิกไปที่ตั้งค่าครับ แล้วก็ไปที่จอภาพครับ โอเค เมื่อเลือกจอภาพแล้วนะครับ เราก็เลือกไปที่ความสว่างอัตโนมัตินะครับ ปิดนะครับ แล้วก็ลดแสงลงไปนะครับ เท่านี้นะครับก็จะสามารถลดเปอร์เซ็นต์การใช้แบตเตอรี่ของเรานะครับ และความร้อนของเครื่องเราได้แล้วนะครับ รวมถึงใช้ถนอมสายตาของเราด้วยนะครับ ในกรณีที่ใช้มือถือเป็นเวลานานนะครับ ยิ่งแสงน้อยก็ยิ่งจะถนอมสายตาของเรานะครับ นี่คือวิธีวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีต่อไปนะครับก็คือให้เราไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่แอปนะครับ ไปที่คำที่ชื่อว่าแอปนะครับ แล้วคลิกเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนไปที่แอปที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับ อย่างเช่น เอาเป็น Facebook แล้วกันนะครับ ผมเลือก Facebook นะครับ คลิกเลือก Facebook ครับ แล้วก็เลือกไปที่ข้อมูลมือถือนะครับ เสร็จแล้วกดคลิกครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ครับ อนุญาต อนุญาตการใช้งานข้อมูลพื้นหลังนะครับ ปิดมันนะครับ เพื่อเวลาที่เราไม่ได้ใช้แอปนะครับ โปรแกรมจะได้ไม่ต้องทำงานนะครับ ปกติถึงเราไม่ได้ใช้แอปนะครับ เราเลิกเล่น Facebook เนี่ย โปรแกรมยังทำงานอยู่นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์หรือเครื่องมือถือเราก็เลยร้อนนะครับ วิธีนี้คือวิธีการปิดพื้นหลังนะครับทำให้เมื่อเราไม่ได้ใช้งานนะครับ แอปมันก็จะไม่ทำงานนะครับ ก็ทำให้ประหยัดแบตของเราขึ้นได้เยอะเลยนะครับ เราถนอมแบตอีกด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง BasicCom Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆต่อไปนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ